ในโลกของโซเชียลมีเดีย ภาพลักษณ์สามารถถูกสร้างขึ้นได้ในเวลาไม่นาน รถหรู บ้านหลังใหญ่ รอยยิ้ม และปาร์ตี้ที่ดูสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดอาจเป็นเพียงฉากหน้าที่ซ่อนความจริงบางอย่างไว้ลึกกว่าที่ใครจะมองเห็น เรื่องราวนี้คือหนึ่งในคดีที่สะท้อนให้เห็นว่า ความมั่งคั่งและชื่อเสียงไม่อาจลบล้างผลของการกระทำได้ และไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ตลอดไป ย้อนกลับไปช่วงก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชื่อของชายคนหนึ่งเป็นที่รู้จักในแวดวงธุรกิจและสังคมชั้นสูง เขาคือบุคคลที่ผู้คนมองว่าเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ เจ้าของกิจการหลายแห่ง มีทรัพย์สินจำนวนมาก และใช้ชีวิตหรูหราเกินกว่าคนทั่วไปจะเอื้อมถึง ภาพที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ คือบ้านหลังใหญ่ รถสปอร์ตมูลค่าสูง และงานสังสรรค์ที่เต็มไปด้วยแขกมีชื่อเสียง ทุกอย่างถูกถ่ายทอดออกมาในมุมที่ดูสดใส ราวกับชีวิตที่ไร้ปัญหา แต่ในอีกด้านหนึ่ง ภายใต้ความมั่งคั่งนั้น เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในภูมิภาคกำลังเฝ้าติดตามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีเส้นทางเชื่อมโยงหลายประเทศ และมีผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง การสืบสวนค่อยๆเปิดเผยว่า เครือข่ายดังกล่าวมีการลำเลียงสารผิดกฎหมายผ่านเส้นทางธรรมชาติบริเวณชายแดน ใช้ยานพาหนะที่ถูกดัดแปลง และอาศัยความซับซ้อนของเส้นทางการเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ รายได้จำนวนมากจากกิจกรรมผิดกฎหมาย ถูกนำไปหมุนเวียนในธุรกิจที่ดูถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งในรูปแบบของทรัพย์สิน รถยนต์หรู และการลงทุนในกิจการต่างๆ ซึ่งทำให้ยากต่อการแยกแยะว่า เงินส่วนใดมาจากแหล่งใด ในช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทย ร่วมมือกับหลายประเทศในภูมิภาค รวบรวมพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากเส้นทางการเงิน การติดต่อสื่อสาร และคำให้การของผู้เกี่ยวข้องในเครือข่าย กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ที่สนามบินนานาชาติของประเทศไทย ชายผู้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ก้าวลงจากเครื่องบินด้วยท่าทีสงบนิ่ง แต่สิ่งที่รออยู่ตรงหน้าคือเจ้าหน้าที่พร้อมหมายจับ วินาทีนั้น ภาพชีวิตที่เคยอยู่ท่ามกลางแสงไฟ ถูกแทนที่ด้วยกุญแจมือ และกระบวนการทางกฎหมายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การตรวจสอบทรัพย์สินเริ่มต้นขึ้น บัญชีจำนวนมากถูกอายัด ทรัพย์สินมูลค่าสูงถูกตรวจสอบที่มา และความเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นๆ ค่อยๆ ปรากฏชัด ในชั้นพิจารณาคดี จำเลยพยายามชี้แจงถึงความบริสุทธิ์ อ้างถึงความไม่เข้าใจในกฎหมาย และปฏิเสธบทบาทสำคัญในเครือข่าย แต่หลักฐานจากการสืบสวนมีความชัดเจนและเป็นระบบ ข้อมูลด้านเส้นทางการเงิน การติดต่อสื่อสาร และคำให้การของพยานหลายฝ่าย สอดคล้องกันจนไม่อาจปฏิเสธได้ ในที่สุดศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด โทษสูงสุดตามกฎหมายถูกพิจารณา ก่อนจะมีการลดโทษตามกระบวนการยุติธรรม เหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต จากชีวิตที่รายล้อมด้วยความหรูหรา กลายเป็นชีวิตภายในกำแพงเรือนจำ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีงานเลี้ยง และไม่มีภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นได้อีกต่อไป คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนสำคัญของสังคมว่า ภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์แบบ อาจซ่อนผลกระทบที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และไม่มีความมั่งคั่งใดสามารถปกป้องใครจากความรับผิดชอบได้ตลอดไป